สวัสดีค่ะ วันนี้ทุกคนกลับมาอยู่กับหยินอีกแล้วนะคะ กับช่อง Awakening Journey ค่ะ วันนี้นะหยินมีแบบทดสอบมาให้ลองทำกันด้วย แล้วชื่อเนี่ยน่าสนใจมากๆเลยหยินเห็นครั้งแรกเนี่ยต้องรีบเข้าไปหาข้อมูลดูเลยว่ามันคืออะไร มันคือแบบทดสอบของชาวทิเบตค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าแบบทดสอบของชาวทิเบตเนี่ยจริงๆแล้วมันมีที่มาที่ไปยังไง แล้วมันจะบ่งบอกอะไรเกี่ยวกับตัวคุณ เดี๋ยววันนี้หยินจะลองเอาแบบทดสอบนี้มาให้ทำกันดูค่ะสำหรับใครที่ชอบวิดีโอแบบทดสอบแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe กดติดตามไว้ได้เลยนะ จะมีมาให้ทำกันอีกเรื่อยๆค่ะ รับรองว่าไม่พลาดแน่นอนสำหรับที่มาที่ไปของแบบทดสอบนะ เดี๋ยวหยินจะบอกท้ายคลิปนะ แต่จะเริ่มทำแบบทดสอบกันก่อนเลยค่ะ ไปกันเลย มาเริ่มกันที่ข้อแรกก่อนเลยนะคะ ให้คุณลองฟังชื่อสัตว์ 5 ชนิดนี้ค่ะ ให้เรียงลำดับตามความชื่นชอบของคุณค่ะ ว่าคุณเนี่ยชอบสัตว์ชนิดไหนมากที่สุด หรือนึกถึงสัตว์ตัวไหนแล้วคุณมีความสุขมากที่สุดค่ะ แต่เคล็ดลับอย่างหนึ่งนะคือทำในแบบที่เราคิดแบบแวบแรกอะค่ะ ไม่จำเป็นต้องแบบเหมือนคิดวิเคราะห์มากนักหรือพยายามหาเหตุผลมาสนับสนุนนะ แค่รู้สึกว่าฉันชอบอันเนี้ย ฉันจะเอาอันเนี้ยขึ้นก่อน เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มฟังกันเลยว่ามีสัตว์อะไรกันบ้างนะคะ ข้อแรกนะคะคือน้องวัวค่ะ แล้วก็สัตว์ตัวที่2ค่ะ คือเสือค่ะ แล้วก็สัตว์ตัวที่3นะคะ คือแกะค่ะ สำหรับสัตว์ตัวที่4นะคะ คือม้าค่ะ และตัวสุดท้ายของเราคือน้องหมูนั่นเอง สัตว์ชนิดไหนนะคะที่เราชอบมากที่สุดให้เป็นลำดับที่1เลยสำหรับ 5 ตัวนี้ใครที่เรียงลำดับได้แล้วอาจจะเขียนไว้ในคอมเมนต์ก็ได้นะคะ กันลืมและตกหล่นเนาะ ข้อที่2นะคะ ให้คุณลองเขียนคำอธิบายค่ะ เกี่ยวกับความรู้สึกที่คุณมีกับคำเหล่านี้ดู คำแรกนะคะคำว่าหมาค่ะสำหรับน้องหมาเนี่ยคุณอาจจะอธิบายบางอย่างเกี่ยวกับมันที่ตรงกับความรู้สึกของคุณที่มีต่อหมาเนาะ แล้วก็คำที่2ค่ะ น้องแมวค่ะ แมวเนี่ยก็อาจจะบางคนอาจจะมีมุมมองกับแมวต่างๆกันออกไป บางคนมองว่าแมวดุร้าย หรือบางคนมองว่าแมวแบบขี้อ้อน อะไรแบบนี้คุณลองหาคำที่จะอธิบายคำว่าแมวโดยแบบฉบับของคุณเองดูนะคะ และคำที่3นะคะคำว่าหนูค่ะ และคำที่4ค่ะคำว่ากาแฟค่ะคำที่5นะคะคำว่าทะเลค่ะ ถ้าใครที่เขียนครบแล้วได้คำนิยามสำหรับ 5 คำนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จดไว้ในคอมเมนต์ก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาดูเฉลยกัน แต่ก่อนจะไปที่เฉลยนะ เรามาทำข้อสุดท้ายกันก่อนค่ะ คือข้อ 3 ของเราค่ะ ข้อนี้นะคะอาจจะดูใกล้เคียงกับวิดีโอที่หยินทำไปแล้วก่อนหน้านี้ที่เป็นวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องสีเนาะ เพราะฉะนั้นอันนี้นะคะให้คุณเลือกสีที่หยินจะพูดนะคะให้เชื่อมโยงกับคนที่คุณรักคนใกล้ชิดของคุณนะคะ จะเป็นใครก็ได้ค่ะ จะเป็นคนที่คุณแอบรักก็ได้เหมือนกันนะสำหรับสีแรกนะคะ สีเหลืองค่ะ ใครในชีวิตของคุณที่เหมาะกับสีเหลืองบ้างคะ หรือคุณเห็นสีเหลืองแล้วคุณนึกถึงเขาค่ะ และสีที่2นะคะ สีส้มค่ะ ถัดมานะคะ สีที่3ก็คือสีแดงนั่นเอง สำหรับใครที่รู้สึกว่าสีแดงต้องเป็นคนนี้เลยอย่าลืมเขียนชื่อเขาลงไปนะและสีที่4ค่ะสีขาวค่ะ สีสุดท้ายของเราแล้วนะคะคือสีเขียวค่ะคิดว่าน่าจะได้คำตอบครบถ้วนกันทุกคนแล้วนะแล้วเดี๋ยวเราจะมาฟังเฉลยกันค่ะ มาเฉลยกันสำหรับข้อแรกนะคะที่ให้จัดอันดับน้องสัตว์ทั้ง5ชนิดเนี่ยเขาให้เรียงลำดับสิ่งที่คุณให้ความสำคัญในชีวิตของคุณค่ะอะไรที่คุณให้ความสำคัญมากที่สุดจะเป็นตัวแทนของสัตว์นั้นๆนะตามลำดับที่คุณเลือกเลยใครที่เลือกวัวมาอันดับแรกเนี่ยคุณให้ความสำคัญกับเรื่องงานค่ะและสำหรับเสือนะคะให้ความสำคัญกับเกียรติยศศักดิ์ศรีของตัวเองค่ะเหมือนความภาคภูมิใจในตัวเองของคุณคุณให้มาเป็นอันดับแรกเลยถ้าสมมติคุณเลือกเสือไว้อันดับหนึ่งนะและสำหรับอันดับที่3นะคะน้องแกะเนี่ยบ่งบอกถึงความรักค่ะถ้าใครเลือกแกะมาอันดับต้นๆเนี่ยแสดงว่าคุณให้ความสำคัญกับความรักมาเป็นหลักของชีวิตเลยและอันดับที่4นะคะน้องม้าของเราเนี่ยจะหมายถึงอะไรไปไม่ได้เลยนอกจากครอบครัวค่ะและอันดับที่5นะคะน้องหมูเนี่ยหมายถึงเรื่องเงินเงินทองทองค่ะเป็นเรื่องของการหารายได้ทรัพย์สินอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าสมมติคุณเลือกหมูเอาไว้อันดับต้นๆเนี่ยแสดงว่าคุณก็ใส่ใจเกี่ยวกับเรื่องเงินทองมาเป็นหลักเลยค่ะสำหรับหยินลองเรียงลำดับใกล้เคียงนะคะเรียกว่าค่อนข้างตรงกับสิ่งที่หยินให้ความสำคัญในชีวิตเลยสำหรับข้อ2นะคะให้คุณให้คำนิยามคำเหล่านี้5คำด้วยกันสำหรับคำแรกค่ะคำว่าหมาเนี่ยเป็นการบ่งบอกบุคลิกของตัวคุณค่ะคุณมีมุมมองกับตัวเองว่าเป็นคนแบบไหนนั่นคือคำอธิบายที่คุณมีให้กับน้องหมาค่ะสำหรับน้องแมวเหมียวเนี่ยนะคะเป็นตัวแทนของแฟนของคุณนั่นเองสิ่งที่คุณเขียนอธิบายเกี่ยวกับแฟนอาจจะเป็นสิ่งที่คุณมีมุมมองกับแฟนคุณก็เป็นไปได้นะและข้อ3นะคะหนูเนี่ยเป็นตัวแทนของศัตรูของคุณหรือคนที่คุณไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ไม่ค่อยอยากจะอยู่ใกล้เขาเท่าไหร่ค่ะถ้าสมมติว่าใครไม่ได้มีศัตรูหรือไม่ได้มีคนที่เราไม่ชอบมากขนาดนั้นอาจจะเป็นตัวแทนของลักษณะหรือบุคลิกอะค่ะว่าเราไม่ชอบคนประมาณนี้และสำหรับข้อ4นะคะกาแฟค่ะคำว่ากาแฟเนี่ยเป็นตัวแทนของเรื่องเซ็กส์ค่ะบางคนอาจจะเขียนว่าโอ้ต้องดื่มทุกวันเลยหรือว่าบางคนอาจจะบอกว่ามัน ไม่อร่อยเลยขมมากอันนี้ก็ต้องลองดูนะว่าคุณมีมุมมองกับเรื่องนี้ว่ายังไงค่ะแล้วมันตรงไหมก็ไม่รู้นะอันนี้ลองพิจารณาสำหรับแต่ละคนดูค่ะแล้วก็ข้อสุดท้ายค่ะคำอธิบายเกี่ยวกับทะเลนะคะจะเป็นการพูดถึงชีวิตของตัวคุณเองค่ะว่าตอนนี้ชีวิตคุณเนี่ยลักษณะแบบไหนเป็นแบบไลฟ์สไตล์ของคุณเป็นยังไงหรือความรู้สึกที่คุณมีเกี่ยวกับชีวิตตัวเองก็ได้นะมาเฉลยข้อสุดท้ายกันแล้วค่ะสำหรับข้อ3ของเราสีที่เราเลือกให้กับคนรอบๆตัวเราหรือคนที่เรารักนะคะมันจะบ่งบอกถึงอะไรสำหรับข้อแรกนะคะสีเหลืองจะบ่งบอกถึงคนที่คุณไม่มีวันลืมค่ะและสำหรับสีส้มนะคะจะบ่งบอกถึงคนที่ คุณรู้สึกว่าเขาเป็นเพื่อนแท้ของคุณ หรือเป็นคนที่เป็นเพื่อนที่ดีของคุณมากๆเลย ถ้าสำหรับใครที่เลือกแฟนให้เป็นสีส้มนะ คุณก็อาจจะรู้สึกว่าคุณมีแฟนเหมือนมีเพื่อนรู้ใจอะ่ะ เหมือนมีเพื่อนที่คอยเคียงข้างคุณในการใช้ชีวิตเนาะ และสำหรับสีแดงนะคะ สีแดงเนี่ยบ่งบอกถึงคนที่คุณรักเขาอย่างจริงใจเลยรักเขาอย่างแท้จริงเลยสำหรับหยินเลือกให้คุณแม่เป็นสีแดงค่ะ และสีขาวนะคะ บ่งบอกถึงคนที่คุณมีความเชื่อมโยงกันทางด้านจิตวิญญาณ หรืออาจจะเป็นแบบ soulmate หรือเป็น twin soul ก็ได้นะ เหมือนเป็นลักษณะของคนที่คุณรู้สึกนึกถึงเขา มีความเชื่อมโยง มี connection กับเขา อย่างหยินเลือกคุณยายของหยินนะคะ คุณยายเนี่ยเสียไปนานแล้วนะ แต่หยินรู้สึกนึกถึงท่านอยู่บ่อยๆ เขาอาจจะเป็น guardian angel หรือว่าเป็นคนที่คอยเป็น spirit guide ของเราก็เป็นไปได้นะ เหมือนแบบอย่างน้อยเรามีคนที่คอยคุ้มครองเราอะไรแบบนี้ค่ะ และคำว่า soulmate เนี่ยจริงๆ แล้วไม่ได้หมายถึงแค่ความรักอย่างเดียวนะ แต่เป็นคนที่เหมือนเรา connect กันในด้านของจิตวิญญาณมากกว่า อาจจะเป็นสัตว์เลี้ยงของคุณก็ได้ หรือเป็นเพื่อนของคุณก็ได้นะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเกี่ยวข้องกับความรักอย่างเดียวค่ะ และสำหรับสีเขียวนะคะ สีสุดท้ายของเรานะคะ เป็นคนที่คุณจะเลือกจดจำเขาไปตลอดชีวิตค่ะ คือคุณอยากที่จะเก็บเขาไว้ในใจตลอดเวลา แล้วก็ที่มาของแบบทดสอบนี้นะ ตอนแรกที่หยินเห็นคำว่า Tibetan Quiz เนี่ย หรือ Tibetan Personality Quiz เนี่ยหยินก็ลองเข้าไปดูเลย เพราะว่ารู้สึกว่ามันน่าสนใจมากๆ หลายเว็บไซต์เนี่ยค่ะเขาก็เขียนว่าดาไลลามะเนี่ยเป็นคนคิดคำถามอันนี้ แต่พอหยินไปหาข้อมูลลึกๆ ปรากฏว่าเราก็โดน clickbait เหมือนกันค่ะ จริงๆ แล้วเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับทิเบตหรือดาไลลามะเลยนะ แต่พอลองทำแล้วมันก็สนุกดีนะหวังว่าทุกคนที่โดนแกงไปพร้อมๆกับหยินจะได้อะไรบางอย่างจากแบบทดสอบนี้นะคะ อย่างน้อยก็อาจจะได้รู้ว่าจริงๆ แล้วชีวิตเราเราให้ความสำคัญกับอะไรเป็นเบอร์ต้นๆเนาะหรือเรามีมุมมองกับคนรอบๆข้างของเรายังไงค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับแบบทดสอบนี้หวังว่าจะชอบกันนะ อย่าลืมคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์คลิปนี้ไว้ให้หยินด้วยถ้าชอบแบบทดสอบแบบนี้กันค่ะ กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าของ Awakening Journey นะ ไปแล้ว บ๊ายบาย ปิ๊ง